สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะพามาต่อ magnetic เป็นการ อินเตอร์ล็อก magnetic ในตัวนะครับ อันนี้เป็นวงจรนะครับ อันนี้คือลาย เดี๋ยวเราจะต่อลายเส้นแรกก่อนนะครับ อันนี้จะกำหนดลายเป็นสีดำนะครับ อันนี้ไล่ทีละเส้นเลยนะครับ ออกจากลายผ่านฟิวส์ อันนี้เราไม่มีฟิวส์นะครับ เดี๋ยวมาเข้าตัว push button ตัว S1 อันนี้เป็น NO นะ เป็น NC นะครับเนี่ย ตัวนี้เลยนะครับ เส้นที่2นะครับ ออกจากหน้า NC ไปเข้า NO ของ S2 นะครับ ตัวนี้นะครับ ออกจากหน้า NC ของสวิตช์ตัวที่1นะครับ S1 ไปเข้าสวิตช์ตัวที่2นะครับ เป็นหน้า NO ตัวนี้นะครับ หน้า NO จะเป็นสีเขียว หน้า NC จะเป็นสีแดง ในวงจรให้ต่อ NC นะครับ ต่อ NO นะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับที่ออกจากสวิตช์ S1 จะมารอที่ NO ของ K1 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ 13 กับ 14 อันนี้จ้ำเข้ารวมกันนะครับ กับเส้นแรก ต้องจ้ำเส้นขาออกนะครับ ไม่ได้จ้ำเส้นขาเข้านะครับ ขาออกจาก S1 ก็คือ เส้นนี้เป็นขาเข้านะครับ เส้นนี้ที่มาจากลายนะครับ อันนี้คือขาออกต้องจ้ำตรงนี้นะครับ จำเสร็จมานี่นะครับ มาที่หน้า NO K1 ก็คือตัวนี้นะครับ 13 กับ 14 เป็น NO นะครับ ทีนี้มาไล่เส้นที่2ต่อนะครับ สวิตช์ S2 อันนี้ขาเข้าแล้วนะครับ คือเส้นนี้ ขาออกก็คือตรงนี้ ต่อขาออกนะครับ ตรงนี้ ขาออกเส้นนี้นะครับ จะมาเข้าที่คอย magnetic A1 นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ทีนี้มาต่อที่เส้นนี้นะครับ ออกจาก NO K1 นะครับ คือเส้นนี้ อันนี้คือเส้นเข้าก็คือเส้นนี้แล้วครับ เข้า 14 ออก 13 หรือเข้า 13 ออก 4 ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเข้า 14 นะครับ เข้า 14 คือตัวนี้ มาออก 13 ก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ พอออกจาก NO K1 ก็จะไปจ้ำรวมกับเส้นที่มาจาก สวิตช์ S2 นะครับ ตัวนี้นะครับ ไปจ้ำรวมมาที่ A1 นะครับ ก็คือตัวนี้ จับพันกันเลยนะครับ จะได้แน่น ส่วนเส้นนี้นะครับ เป็น neutral นะครับ ก็จะดึง neutral เข้าที่ คอย magnetic A2 นะครับ อันนี้ neutral กำหนดเป็นสายสีฟ้านะครับ ออกจาก neutral นะครับ มาเข้าที่ A2 คือตัวนี้นะครับ ตอนนี้วงจรก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ พร้อมที่จะทดสอบได้แล้ว เดี๋ยวจะลองทดสอบดูนะครับ on breaker เห็นไหมครับ ตอนนี้คอยแม็กทำงานแล้วนะครับ นะครับ คอยดูด ตอนนี้ on อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะ off ดูนะครับ เราจะ on ดูอีกทีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูวงจรนะครับ ตัวนี้นะครับ พอเราเปิดเบรกเกอร์นะครับ ไฟจะผ่านฟิวส์แล้วก็ผ่านสวิตช์ S1 เป็น NC นะครับ จะมารออยู่ที่สวิตช์ S2 นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะไปรออยู่ที่ NO K1 นะครับ เดี๋ยววัดไฟให้ดูนะครับ เส้นนี้ก่อนนะครับ S1 S1 ก็คือปุ่มสีแดงนะครับ เพราะว่าเรากำหนดให้ S1 เป็น Stop S2 เป็น Start ไฟเส้นลายนะครับ วิ่งมาผ่านฟิวส์มาผ่านหน้า NC S1 นะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับขาเข้านะครับ ขาออกก็จะมารอตรงนี้ อีกเส้นหนึ่ง ก็จะไปรอที่หน้า NO ตรงนี้ นะครับ NO K1 เมื่อเรากด S2 นะครับก็คือ ปุ่มสีเขียว ไฟก็จะวิ่งจาก สวิตช์ S2 นะครับ มาที่คอย A1 ก็คือตัวนี้นะครับ พอ K1 ทำงานนะครับ หน้า contact ของ K1 จาก NO ก็จะเป็น NC ตัวนี้ครับเส้นนี้จะเป็นเส้น interlock ที่เขาเรียกว่า interlock ทางไฟฟ้านะครับ ทำให้ magnetic ติดค้างนะครับ อันนี้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดู S2 เป็นสีเขียวนะครับ ไปเข้าฝั่งนี้นะครับ นะครับ คือตรงนี้นะครับ ไฟออกจะเป็นฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเรายังไม่กด ไฟก็จะไม่ต่อ จากจุดนี้ ไปหาจุดนี้ นะครับเพราะว่าเราต่อ NO อยู่นะครับ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับเมื่อเรากดไฟก็จะมาที่ K1 ทำให้ magnetic ทำงานนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เมื่อเรากด S2 ไฟจะมาเข้าที่ K1 ก็คือคอย A1 นะครับ ส่วนไฟที่มารอ อยู่หน้า NO K1 เมื่อ K1 ทำงานจาก NO ตรงนี้ก็จะกลายเป็น NC นะครับก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยครับหน้า NO N ตอนนี้เป็น NC ครับเห็นไหมครับ จะมีไฟ เพราะว่าตอนนี้แม็กทำงานอยู่ เส้นนี้จะเป็นเส้น ล็อกให้แมกเนติก ติดค้างนะครับ เมื่อเราต้องการปิด หรือ off magnetic ไม่ให้ทำงาน เราก็ตัดสะพานเส้นนี้ครับ S1 ที่เป็นสีแดง นะครับ พอเรากด S1 จากหน้า NC ตรงนี้ก็จะกลายเป็น NO นะครับ สะพานต่อไฟตรงนี้ ก็จะไม่มีไฟมาเลี้ยงที่ คอยแม็ก คอยแม็กก็จะกลับ สภาพคืนปกตินะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะจาก เพราะตรงนี้จากอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นสวิตช์ กดติดปล่อยดับครับ นี่คือวงจรที่ interlock ตัวมันเองนะครับ ไว้สำหรับเปิดปิด มอเตอร์ หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่เรา ต้องการเปิดและปิด เดี๋ยวผมจะถอด เส้นนี้ออกให้ดูนะครับ เส้นที่ interlock ให้ตัวมันค้างนะครับ คือเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเส้นนี้ออก เดี๋ยวจะลอง test อีกทีโดยไม่มีเส้นนี้นะครับ เมื่อไม่มีเส้นนี้นะครับ เวลาเรากด S2 นะครับ แม็กจะติดตามมือเราที่เรากดนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ พอเราปล่อยมือ แม็กก็จะดีดขึ้นตามนะครับ อันนี้คือกดติดปล่อยดับนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อ สาย interlock จาก K1 มาร่วมที่ คอยแม็ก A1 นะครับ ดูอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ ระบบ interlock จะหายไป เพราะว่าเราถอดเส้นนี้ออกนะครับ เดี๋ยวจะใส่ดู ให้ดูใหม่อีกทีนะครับ พอเราต่อไฟเส้นนี้เข้ามารอที่ NOK1 นะครับ มันก็พร้อมที่จะ interlock ตัวมันแล้วครับ นะครับ เมื่อเรากด S2 ก็คือ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม on นะครับ Magnetic จะล็อกตัวมันเอง นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าเราต่อเส้นนี้เป็นเส้น interlock ไปร่วมที่ A1 แล้ว พอเรากด S1 เป็น stop สะพานไฟตรงนี้จะขาดหายไป คอยก็จะกลับมาปกติเหมือนเดิม นะครับ วงจรนี้เป็นวงจร interlock ทางไฟฟ้านะครับ และจะมี interlock อีกตัวหนึ่งก็คือ interlock ทาง mechanic นะครับ ช่องนี้จะเป็นช่อง interlock ของ mechanic นะครับเนี่ย มันจะมีเดือยนะครับ มีเดือยไว้เสียบอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ต้องใช้ magnetic 2ตัวนะครับ ซื้อเดือยมานะครับมาเสียบตรงนี้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นร่องอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เมื่อเราใช้ magnetic คู่ ไว้สำหรับ forward reverse motor ตรงนี้จะเป็น interlock mechanic ให้เราอีกทีนะครับ แล้วแต่บางคนนะครับ บางคนก็ใช้ บางคนก็ไม่ใช้ แต่ถ้าเป็น safety ใครต้องการ safety ก็คือ จะใช้ล็อกทางไฟฟ้านะครับ คือตัวนี้ หน้า NO แล้วก็ล็อก mechanic ตัวนี้เป็น2ชั้นนะครับ แต่ล็อกทางไฟฟ้าก็คือสามารถล็อก ตัวมันเองในกรณีที่ ใช้ magnetic ตัวเดียว แต่ถ้าใช้ magnetic 2ตัวก็สามารถที่จะต่อ interlock mechanic ตรงรูนี้ได้เลยนะครับ พอเราใส่ตรงนี้นะครับ ถ้าฝั่งใดทำงานนะครับ เหมือนเช่นตัวนี้นะครับ ถ้าฝั่งนี้ทำงานนะครับ เดือยตรงนี้จะไปล็อก magnetic อีกตัวหนึ่ง ไม่ให้ทำงานนะครับ เมื่อเรากดอย่างนี้ก็จะกดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาตัวล็อก magnetic แบบ mechanic มาต่อตรงนี้ให้ดูนะครับ โอเคนะครับ